ตัวนี้คือลูกตัวใดครับลุงบัตร
อันนี้ลูกเก้าครับตัวนี้ประมาณ4อ่องครับนี่1อ่อง2อ่อง3อ่องครับถ้าน้องมันผิวเผินตัวนี้4อ่อง
ครับ
ตัวนี้ขายตั้งแต่อายุประมาณร่วม10 วันครับ
ครับ
1,090,000
มีใครอยากได้หมูไหมครับ คู่ละล้านครับ คู่ละล้าน
โอ้แม่นี่ก็บ่ธรรมดา
สนับสนุนโดย หัวเชื้อจุลินทรีย์ไมโครเบสช่วยดับกลิ่น ลดแมลงวัน ไร้สารตกค้าง ทางเลือกใหม่ให้กับชาวเกษตรกร ตู้ฟักไข่อัตโนมัติ ช่วยเพิ่มปริมาณอัตราการฟักไข่ได้สูงขึ้น ต้องตายูดี
แม่นี่เป็นลูกของ
ใบโพครับ
ใบโพครับแต่
ใบโพกับบานท่องครับ
ครับ
ตัวนี้ก็หลายถ้วยครับ
ครับ
หลายถ้วย หลายถ้วยหลายจนว่าบ่ได้ลูก มีแต่ประกวดหลาย
ครับ
ช่วงนี้ก็เพิ่งผสมไปครับ มันผสมบ่ติดไหมครับ
ผสมตัวใดไปครับลุงบัตร
ผสมกองฟ้าครับนี่ครับ
ครับ
ผสมกองฟ้าครับ
กะคือรอดตัวท้องป่ะครับ
แม่นครับล่อตรวจครับล่อตรวจ ตัวนี้4 ปีครับ4 ปี
ครับปัญหาของเพิ่นคือตรงไหนครับที่เพิ่นผสมบ่ติด
มันเป็นซีดครับ
เป็นซีด
ครับแก้ซีดเพิ่งหายครับ
อ๋อครับ
นั่นแหละครับ
ครับ
แต่มีคนสนใจหลายอยู่ครับแต่ว่าเขาก็ต้อง แบบเฮ็ดให้คุณภาพไหมครับ
ครับ
คันบ่ทองเขาบ่ขายจริงไหมครับเดี๋ยวมีปัญหาครับ เดี๋ยวคนอื่นด่าตามที่หลังได้ครับบ่ดี
ครับต้องเอาให้มันชัวร์
เอาชัวร์ครับคันบ่ชัวร์บ่ต้องออกครับ
ครับ
จังสี่เลยครับจบเลย
ครับ
เดี๋ยวเขาเฮ็ดเขาต้องเฮ็ดให้ชัวร์
ครับ ตัวนี้เป็นน้องของผู้พญาป่ะครับ
แม่นครับแม่นครับแท้เลยครับน้องของเสียอาร์ตอีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับเนี่ย
ครับ
ผมไว้ค่อยสาย พอบางทีเขาเหรียญได้สายเจ้าของมันก็สิตันไหมครับต้องพยายามเก็บตัวผูงไว้ขึ้นครับ
ครับ
เห็นมันลักษณะมันโอเคอยู่ครับเนื้อมันหลาย ก็เลยเอาไว้ต่อยอดไหมครับเด็กหน่อยอยู่ครับ
ได้ปีไหมครับตัวนี้
ขวบกลัวแล้วครับขวบกลัวแล้วครับ
ครับ
กำลังสัตว์ครับ
กำลังสัตว์
ครับผมก็บ่ได้เฮ็ดอย่างไรครับปล่อยธรรมชาติไปก่อนครับปล่อยไปก่อน
ปล่อยธรรมชาติ ตัวนี้คือลูกตัวใดครับลุงบัตร
อันนี้ลูกเก้าครับ
ลูกเก้าเจริญนะครับ
แม่นครับ
ลูกเก้าเจริญ
อันนี้มหาชนครับ
มหาชนครับจุดเด่นของลูกเก้าก็คือนี่เนาะครับ
ขาครับ
ลุงบัตร ครับ
ขาครับลำตัวหนาครับเนื้อกว้างครับ
ขาใหญ่ลำตัวหนาหนังหนา
ครับเนื้อกว้างครับ
เนื้อกว้าง
ครับ
ครับ พอดีเป็นพันธุกรรมของเก้าเจริญบวกกับ
ดาวเหนือครับผมดาวเหนือครับ
ดาวเหนือครับ
แม่ก็คือถุงทองนะครับแม่ถุงทอง
ครับ
นะครับ
ดาวเหนือจุดเด่นของดาวเหนือคือ
คือเจ้าเนื้อครับ
เจ้าเหนือ
เจ้าเนื้ออัตลักษณ์ดี
ครับ
อัตลักษณ์ดีนี่ครับนี่สิครับนี่
ครับ
จุดเด่นเขานี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ
ครับ
เนี่ย ตัวนี้ประมาณ4อ่องครับนี่กันมึงชัดๆครับนี่ มาเมืองท่านี่มาเมืองท่านี่ครับนี่ เนี่ย1อ่อง
ครับ
2อ่อง3อ่องครับนี่
ครับ
คันเมืองผิวเผินคันเมืองผิวเผินตัวนี้ก็นี่ครับนี่1อ่อง2อ่อง3อ่องครับคันเมืองผิวเผินตัวนี้4อ่อง
ครับ ครับ ก็คือจุดเด่นของดาวเหนือคือว่าคันผู้ใดอยากได้เพชรอุดรคือ ดาวเหนือเลย
สู่ดาวเหนือว่าอะไรครับ
ครับ
สู่ดาวเหนือว่าอะไรครับ
สู่ดาวเหนือบ่ได้ครับ
ครับนี่ครับ
ครับ จุดเด่นของดาวเหนือ ลงตัว ลงตัวตัวนี้ถือว่าลงตัวที่สุด
ตัวนี้ขายตั้งแต่อายุประมาณร่วม10 วันครับ 1,090,000
ครับ 1,90,000 บาท ตอนอายุ10 วันนะครับ
ตอนอายุ 10 วัน
ครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสายเพชรสมบัติ
มีเจ้าของแล้วครับ
มีเจ้าของแล้ว
เลี้ยงให้เจ้าซื้อครับ
ตัวนี้นะที่ออกได้ประมาณมือหนึ่งอ่ะแล้วก็
นี่ครับ
ราคาล้าน ครับ
นั่นแหละครับ กับขวัญใจครับ2 ล้านกว่าครับนะ
ครับ
ที่ขายไปเนี่ยนี่ครับชุดนี้ครับ
ที่เห็นในเฟซลุงสมบัติอยู่ตัวนี้
เขาก็บอกว่าพอเข้ามาดูอีกทีเขาบอกว่าโอ้ถ้าหนูไม่ซื้อวันนั้นนะหนูไม่มีควายอย่างนี้หรอก แพง ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวไปดู ควายแคะครับ โอเค
ร้านเอาออกมาดูดิ
นะครับ สวัสดีพร้อมกันสวัสดีพร้อมกันสวัสดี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  สวัสดีเร็ว สวัสดีโอเค
เนี่ย
อันนี้ก็พันธุกรรมของ
มาเล่นของพี่เอกนี่
ข้าวเหนียวนะครับเป็นลูกข้าวเหนียว ตัวนี้ก็ลูกข้าวเหนียวนะครับ ครับ
สะโพกเขานี่
ข้าวเหนียวนี่เป็นพ่อพันธุ์ควายเผือกแคะนะครับ ซึ่งจะให้ลูกแคะครับ เป็นฟาร์มของเนี่ยครับลุงหมอสลาวุธนะครับ
ไข่มันนะ นี่สะโพก
ไอ้น้ำเชื้อข้าวเหนียวมีเยอะไหมครับ
ไม่ชอบประกวดต้องนี้
ก็พอมีแบ่งผสมครับ
ขายยังไงครับลุงหมอ
ต้องนี้
หลอดละ 1,000 บาท
หลอดละ 1,000 บาทนะครับ
ท้ายมันสวย
นี่ครับสำหรับใครที่สนใจสายแคะนะครับโอ้ลุงหมอมันทำไมตันมันเนี่ย เนอะโอ้โหสุดยอดในการเลี้ยง ใช่ครับ สุดยอดนะครับ สุดยอด
ไปดูลงฟังนน ลงเก็บคุณโพด เป็นห้างอ่อมคุณโพดอยู่ตรงกลางหอดน้ำ กินอะไรก็กิน
มีใครอยากได้หมูไหมครับ คู่ละล้านครับ คู่ละล้าน อย่ามา
คู่นี้ราคาเท่าไหร่ครับ หมูขาวสองตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
คู่นี้ไม่แพงครับ คู่นี้ล้านเดียว สวัสดีค่ะสวยสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก ทำไม
เป็นไร
เอาสวัสดีพร้อมกันลูก
อยู่ในนม
นี่ครับ ตัวนี้ครับตัวนี้
โอ้ยโอ้ย
โอ้จบ
บ่ต่ำหรอกครับ
สมกันได้ตัวนี้ก็จบ
นี่ครับขวัญ ลงสองข้าง สวงน้อยครับ ผมชอบนะตรงที่สวาบอ่ะ
เฮ้ย ครับ
อู่ข้าวอู่น้ำนี่ขวัญมันดี
ควันบ่ครับ
สองข้างมันตรงกันไหมครับนี่ครับขวัญตรงสวงพอดีสองข้างเลย
ควันตกสวงพอดีเลยบ่
ว่าไม่ยังหรอกผม
ครับ
มักจับกล้วยแนวนี้ไว้ครับ
ครับ
มันขำมันคูนไหมครับปสิวาครับนั่นแหละครับ
ครับ
ก็เลยจับไว้อย่างนี้นะ
ตัวนั้นเลยครับลุงบัตร
ตัวนั้นบ่ครับ
ครับ
ไม่ผมบอกหลายอยู่ดีครับ
ตัวนั้นเป็นลูกตัวไหนครับ
ตัวนั้นเป็นลูกบักหางท่องครับ
หางท่องครับ
บักหางท่องเดี๋ยวนี้อยู่น้ำ เสียสุนทรไหมครับ
ครับ
นั่นแหละครับตัวนี้ครับ
เออ ครับ ตัวนี้เลยครับลุงบัตร
ตัวเลยครับ
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้น้องคอนโดครับที่เก็บไว้ครับ
อืม
ที่เก็บไว้
ครับ
เอาไว้เป็นกล้วยแบบ
ว่าอยู่ ครับ
นี่สิไหมครับมัน อ้างบักคักๆไหมตอนนั้นผมขายละ600,000
ครับน่ะเห็นไหมตัวนั้น 600,000ครับ
อันนั้นลูกบักเสา ลูกบักเสาครับเป็นลูกของน้ำอ้อยครับเดี๋ยวผมให้มึงน้ำอ้อย
ครับ
อันนี้ไปเมื่อไปแพร่ครับนี่ รอแต่ใหญ่ครับมันใหญ่เพราะท่านใดเจ้าของก็โอ้ยพี่เมื่อไรจะส่งโอ้ยฉันดอก ไอ้ห้องก็อยากส่งอยู่
ตัวนี้อีกตัวหนึ่งด้วยครับนี่ครับนี่ครับ ดูคอนโดนะครับ
น้องคอนโดครับน้องคอนโด
เอ้ยน้องคอนโด
อันนี้น้องคอนโด อันนี้ลูกเก่าเจริญครับนี่ลูกเก่าเจริญครับ
ครับ